ตรงนี้นะคะครูฝ้ายมีทางแก้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราบิน flight กลางคืนจากญี่ปุ่นไปที่อเมริกา หรือจากญี่ปุ่นไปที่ยุโรปใช่ไหมกลางคืนเนี่ยเราจะไม่ได้นอนเลย เราจะทำงานทั้งคืนเลยนะคะ เทคนิคก็คือว่าเวลาที่เราไป land ถึงที่ที่นั่นแล้วเนี่ยเราจะนอนเพียงแค่สองชั่วโมง เพราะว่าเราจะไปถึงตอนนั้นตอนเช้า เราก็จะนอนแค่แค่งีบอะแค่สองชั่วโมงแค่เราเราจะเรียกว่าดมหมอน จะเรียกว่าดมหมอน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะออกมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไป มาหาอาหารกิน มาช้อปปิ้งเดินเล่น แล้วก็กลับมานอนในเวลาปกติที่คนนอนของที่ประเทศนั้นๆนอนก็คือว่า สองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยก็จะรับมือได้ละ ซึ่งมันจะเหมือนกับเป็นการแค่แค่เราแค่ nap แค่นั้นน่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานอนยาวไปเลยเนี่ยมันก็จะทำให้กลางคืนเรานอนไม่หลับอีก แล้วก็พอเวลาเราไปทำงานเนี่ยก็ไม่มีแรงทำงาน เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีนี้กันนะคะพวกแอร์ ซึ่งน้องๆหลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมพวกพี่ๆแอร์เขายังดูดีตลอดเวลาทำไมเขาถึงดูสวยดูหล่อ ซึ่งแบบจริงๆแล้วอายุคือเลขสามเลขสี่แล้วแต่ว่าดูไม่ถึงอ่ะ เพราะว่าพวกเรามีเทคนิคก็คือว่า หนึ่ง กินอาหารที่ดี จะต้องกินอาหารที่ครบห้าหมู่ คือครูฝ้ายกับเพื่อนๆเนี่ยไม่เคยเลยที่จะแบบจะต้องกินมาม่านะ คือเราจะแบบไปถึงตามประเทศต่างๆ แล้วก็กินอาหารดีๆเนาะ อันที่สองนะคะ พวกเราจะมีวิตามินตุนเยอะมากนะ วิตามินที่ทำให้หน้าใส ทำยังไงให้นอนหลับได้ เช่น เมลาโทนินอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถที่จะกินวิตามินเนี้ยทำให้เรานอนหลับลึกได้ เนี่ยแหละค่ะ เลยทำให้เรายังสวยคงกระพันอยู่ตลอดเวลานะคะ